สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Midnight with MarchMellow นะครับ กลางมหาสมุทรแอตแลนติก มีตำนานเรื่องหนึ่งครับที่เล่าถึงเกาะลึกลับ ที่ไม่มีใครสามารถเดินทางไปถึงได้ เพราะว่าเกาะเกาะนี้จะโผล่ขึ้นมาแค่ทุกๆเจ็ดปีเท่านั้น แล้วก็จะหายวับไปในหมอก ราวกับว่ามันไม่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อน นักเดินเรือยุคกลางเคยเห็นมันอยู่ในแผนที่ บางคนก็บอกว่าพวกเขาเคยขึ้นไปเหยียบเกาะเกาะนี้จริงๆ เกาะเกาะนี้มีชื่อว่า Hy-Brasil ครับ Hy-Brasil คือชื่อของเกาะลึกลับที่ถูกพูดถึงในตำนานของชาวยุโรป โดยเฉพาะในหมู่ของชาวไอริช และนักเดินเรือฝั่งตะวันตก ว่ากันว่ามันคือเกาะที่มีอารยธรรมโบราณขั้นสูง เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับ และมีเทคโนโลยีที่มนุษย์ยุคปัจจุบันยังเข้าไม่ถึง แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากตำนานอื่นๆก็คือ Hy-Brasil นั้นจะปรากฏตัวให้เห็นเฉพาะทุกๆเจ็ดปี จากชายฝั่งของไอร์แลนด์ ก่อนที่จะหายวับไปในหมอกทันทีที่มีใครเข้าใกล้ สิ่งที่ทำให้ตำนานของ Hy-Brasil ดูไม่ใช่แค่เรื่องเล่า เพราะว่ามันเคยถูกวาดลงบนแผนที่โลกจริงๆ ในหลายๆฉบับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ หนึ่งในแผนที่ที่เก่าแก่ที่สุดก็คือแผนที่ของแองเจลิโน ดันเซิร์ตในปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ที่เขาได้วาดเกาะที่ชื่อบราซิล ไว้ตรงตำแหน่งตะวันตกของไอร์แลนด์ ต่อมาในแผนที่ของเจราดัส โมคาเทอร์ และพิลีไลส์ Hy-Brasil ก็ยังคงปรากฏตัวอยู่บนแผนที่ ในรูปแบบของวงกลมสมมาตรที่มีแม่น้ำพาดกลาง เหมือนกับว่าเป็นเมืองที่ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาดที่เอาไว้ประดับแผนที่เท่านั้นนะครับ แต่มันคือจุดหมายของการเดินทางของนักเดินเรือจริงๆ หนึ่งในบันทึกที่โด่งดังที่สุดจะอยู่ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อกัปตันเรือที่ชื่อจอห์นนิสเบตอ้างว่าเขาและลูกเรือได้เห็นเกาะ Hy-Brasil และได้ขึ้นฝั่งจริงๆ พวกเขาเล่าว่าบนเกาะนั้นมีอารยธรรมที่สงบ มีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับมนุษย์ ที่สามารถสื่อสารผ่านจิตได้ และที่น่าประหลาดที่สุดก็คือ พวกเขาได้รับทองคำจากชาวเกาะก่อนที่จะเดินทางกลับ เรื่องนี้ได้ถูกตีพิมพ์ในอังกฤษ และกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในยุคนั้น แม้ภายหลังจะมีคนสงสัยว่ามันอาจเป็นการแต่งเรื่อง แต่สำหรับบางคนนั้นนี่คือหลักฐานจากประสบการณ์ตรง มีนักทฤษฎีบางคนครับที่เชื่อว่า Hy-Brasil ไม่ใช่แค่เกาะธรรมดาธรรมดา แต่มันคือจุดพลังงานบนโลก หรือไม่ก็เป็นเมืองของผู้รู้ แบบเดียวกับแชมบาลา หรืออากาธา นักทฤษฎีบางสายก็บอกว่ามันเป็นเขตอารยธรรมต่างมิติ ที่ถูกซ่อนไว้ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง หรืออาจถูกรายล้อมด้วยพลังงานที่ทำให้เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ เมื่อมีคนโยง Hy-Brasil เข้ากับเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่อังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Rendlesham Forest Incident ในเหตุการณ์นี้เองครับ ก็ได้มีหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าเขาได้สัมผัสกับยานบิน และได้รับข้อมูลพิกัดเป็นรหัส และพิกัดพิกัดนั้นเอง ก็ยังชี้ไปยังบริเวณที่เคยระบุว่าเป็นที่ตั้งของเกาะ Hy-Brasil ครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีเกาะที่ชื่อว่า Hy-Brasil ถูกบันทึกไว้บนพิกัดในแผนที่อีกแล้ว นักวิทยาศาสตร์มองว่าเกาะเกาะนี้อาจเป็นเพียงภาพลวงตาในทะเล หรือที่เรียกว่า Fata Morgana ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่คลื่นอากาศสะท้อนแสง จนดูเหมือนว่ามีเกาะอยู่ไกลๆ บางทฤษฎีก็บอกว่า Hy-Brasil มันคือเกาะจริงๆ ที่ได้จมลงไปในใต้ทะเลจากแผ่นดินไหวหรือการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก หรือไม่ก็เป็นเกาะที่โผล่ขึ้นมาในบางช่วงจากภูเขาไฟใต้ทะเล แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน Hy-Brasil ก็ยังคงอยู่เป็นตำนานที่ไม่เคยจางหายไปจากความเชื่อของคนที่ยังเชื่อว่ามันมีอยู่ครับ Hy-Brasil นั้นอาจเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา หรืออาจเป็นบางสิ่งที่มีอยู่จริง แต่ว่าโลกเรานั้นยังไม่พร้อมที่จะเข้าใจมัน บางครั้งตำนานตำนานนี้อาจไม่ได้เกิดจากเรื่องแต่ง แต่อาจเป็นเศษเสี้ยวของความจริงที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในหมอก และอาจรอเราในอีกเจ็ดปีข้างหน้า